เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ และแล้วมาถึงคอนเทนต์นี้แล้วนะฮะสงครามเบ็ดเสร็จนะครับหลายคนน่าจะรอแล้วก็กำลังเล่นอยู่เนาะอธิบายก่อนนะครับว่าสงครามเบ็ดเสร็จคืออะไรนะครับสงครามเบ็ดเสร็จคือ การที่เราส่งตัวละครนะครับ ไปสู้นะกับคนอื่นๆนะโดยที่เราแค่มาจัดทีมนะครับถ้าเกิดว่าทีมของเราเนี่ยนะครับมีอัตราชนะหรือ win rate ที่สูงนะครับครั้งแรกในการจัดจะสองทีมแล้วก็สามทีมนะครับเมื่อ rank เพิ่มขึ้นก็จะเป็นสี่ทีมนะครับและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นห้าทีมซึ่งผมมองว่า เราเล่นแค่นะครับจัดสี่ทีมนะครับและไปให้ถึงตรงนี้นะครับเนี่ย ไปถึงตรงนี้ก่อนจบนะครับซึ่งคุณจะได้ของรางวัลนะครับเป็น นี่ครับทั่วไปนะครับทั่วไปจะได้สองร้อยนะครับระดับสูง หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็หายากเนี่ย สองพัน นะครับและตำนานนะครับหกเอ่อตำนานอยู่ที่ หกพัน คะแนนเนาะก็คือ สามพัน นะครับรวมตรงนี้ทั้งหมดนะเพื่อนๆนะจะได้เพชรนะครับ ได้เพชรไปทั้งหมด ห้าพัน หกพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย หกพันสี่ร้อย ที่ว่าเยอะนะครับ หกพันสี่ร้อย เนี่ยบวกเข้าไปจากตรงนี้เนี่ยเรียกว่า พอเปิดตู้ยอนฮีได้เลยนะ costume นะครับฉะนั้นเนี่ย เราเล่นจัดแค่สี่ทีมนะครับแล้ว ตรงนี้จะมีรอบอยู่นะครับรอบเนี่ยนะฮะ จะยี่สิบตอนนี้ก็คือเล่นไปสามรอบนะรอบที่สี่กำลังเริ่มนะครับเนี่ยมันก็จะมีรอบแล้วก็เล่นไปเรื่อยนะครับจนรอบที่ ยี่สิบขีดยี่สิบ ครับเพื่อนๆจะสามารถ จบหรือบางคนอาจจะสิบแปดก็ได้นะอ่าอาจจะสิบแปดทับยี่สิบครับ มันก็จะขึ้นมาแรงตรงนี้ครับนี่แรงตรงนี้นะแต่ว่าเราไม่ต้องจัดเพิ่มหรอกเราแค่สี่ทีมพอนะคุณก็จะจบแล้วครับ ในเรื่องของ เอ่อคะแนน หกพัน นะครับที่นี่แล้วมันเล่นยังไงมันจัดยังไงมันยุ่งยากไหมพี่บางคนทำไมเล่นไม่ได้นะครับ หลายคนเนี่ยถ้าเกิดยังไม่เปิดใช่ไหมช่วงแรกที่ผมเล่นนะครับครั้งแรกเลย ที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ rank arena นะครับ ถ้าคุณยังไม่ ถ้าผมจำไม่ผิดอะถ้า Diamond เนี่ยเออมันจะเปิดประมาณ Diamond นะเพื่อนๆนะนะครับถ้าต่ำกว่าแพลทินัมเนี่ยน่าจะไม่เปิดเนาะน่าจะมา Diamond นะครับ Diamond ถ้าเกิดว่าใครจบ Diamond ระหว่างที่เอ่อ ระหว่างที่สงครามเบ็ดเสร็จเล่นอยู่คุณก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งให้มันจบรอบนะคุณถึงจะเข้ามาเล่นได้นะครับฉะนั้นเนี่ยพยายามไต่ arena ให้ได้ Diamond นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยจัดยังไงเนาะสี่ สี่ทีมนะครับอ่ะเรามาดูกันจัดทีมก่อน ทีมแรกนะครับผมทีมแรกเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆ ใช้ทีมเซตหลักของคุณนะทีมที่เล่น arena ครับทีมที่ไต่ได้เยอะที่สุดนะครับ ใส่ไปของผมเนี่ยตอนนี้ win rate ยังเป็นร้อยอยู่นะสำหรับทีมแรกนะครับซึ่ง ตัวหลักนะครับผมเล่นเป็นหน้าสี่หลังหนึ่งนะครับเป็นพี่คายเนาะนะครับอันนี้ win rate ร้อยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะนะครับก็คายเป็นตัวหลักอันนี้คายตัวฟาร์มด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้คายที่มันแบบ เล่นอย่างเดียวนะครับเรามีตัวฟาร์มอื่นแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้ใช้คายฟาร์มก็ไปใส่เป็นเซตจุดอ่อนได้นะเพื่อนๆนะทำ speed สูงวันนี้นะครับ หรือจะทำเป็นเซตต้านก็ได้นะครับเซตต้านเนี่ย เล่นคู่กับเอลิเซียนะครับหรือจะเป็นต้านที่แบบว่าให้ฝั่งตรงข้ามออก skill มาก่อนแล้วเราสวนนะครับเพราะว่าต้านเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเหมือนมีวิวอยู่หนึ่ง turn นะครับ turn แรกเราจะไม่โดนซีซีนะครับ อ่ะเราก็สวนออกไปนะครับจะไม่โดนพวก stun ไม่โดนอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็สวน skill ออกไปได้นะครับแนะนำใส่แหวนอำนาจนะนะครับของก็ แล้วแต่สะดวกเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังโจมตีสองช่องแล้วก็ตรงนี้จะเป็นความแสงขี้เหลือตาขี้ช่องหนึ่งนะครับ เนาะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นคางุระครับคางุระเนี่ยเป็นเซตยำ speed นะครับยำให้ได้เยอะที่สุดนะครับแหวนที่ดีก็อาจจะเป็นแหวนอำนาจนะครับเนี่ยผมใส่เป็นแหวนอำนาจไว้นะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ขี้ใส่เนี่ยเน้น speed speed ได้ร้อยหนึ่งเนาะต่อมาจูรินะครับตัวนี้ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆใส่ เอาที่เรามั่นใจ speed อะของผมเนี่ย เดี๋ยวต้องแก้เหมือนกันนะแต่ว่ายังไหวอยู่นะเพราะว่าของเดิมผมใส่เป็นเซต speed อันนี้เป็นเซตที่ผมเอาไว้ ตีบอสด้วยนะตีบอสของยอนฮีแล้วยังไม่ได้แก้ของนะครับ เนี่ยเอาไว้ลุยด่านนะครับ ต่อมาโคครับผมโคก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องบังคับใส่นะครับเป็นเซตไฮด้านะครับเซตไฮด้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างแรงสุดละพลังขึ้นมา สี่พันสี่ร้อย นะครับ attack สี่ชิ้นเลยนะครับผม เน้นให้มีเข้าเป้าสักนิดนึงนะครับ อาจจะสัก สิบ ยี่สิบ ก็พอนะครับแล้วก็เน้น speed เนาะ attack เยอะๆครับผม แหวนเนี่ยใส่เป็นตายเกิดได้ครับผมนะฮะสำหรับโคเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นพายครับผมนะพายนี่ให้ดีก็ใส่แหวนอำนาจแหวนอำนาจผมเหลือไหม แหวนอำนาจแหวนอำนาจหรือแหวนซอมบี้นะครับซอมบี้ดีเลยแต่ว่าไม่มีแล้วแหละเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปกดเพิ่มอีกวงหนึ่งนะครับ ซอมบี้ไม่ได้ turn เดียวไงนะตัวนี้ใส่แหวนตายเกิดไม่ค่อยคุ้มนะ หรือใครจะใส่ก็ได้นะก็คือตายเกิดตายเกิดแต่มันตัวมันบางไง นะมันเกิดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ตายถ้าเกิดใส่แหวนตายเกิดนะใส่เป็นแหวนอำนาจดีกว่าหรือแหวนซอมบี้ดีกว่าครับผมนะครับอันนี้ก็พลังโจมตีสี่ชิ้นเหมือนกันแล้วก็พยายามหา speed ที่สูงๆนะครับของอาจจะทำยากหน่อยสัตว์เลี้ยงใส่เป็นศักยภาพสัตว์เลี้ยงใส่เป็นตัวกายภาพที่เปิดศักยภาพนะครับแล้วเนี่ยจะดีมากเนาะเซต skill นะครับ ผมเซตดับศูนย์ก่อนแล้วก็ล่างบนนะครับประมาณนี้เลย อันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะถ้าเกิดว่า win rate ตกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัว สักตัวหนึ่งที่มันมี speed นะครับอย่างเช่นไอรีนก็ได้อย่างเงี้ยไอรีนเพิ่มเข้าไปก็ได้ครับผมหรือใครจะใส่เป็นเอลิเซียนะครับเอาไปล้าง แล้วเล่นก็ได้ครับอลิเซียเซตันเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับทีมแรกเนาะ ตัวเปลี่ยนมีเยอะนะมีเอลิเซียมีใครไม่มีเอลิเซียไอรีนได้ครับตัวนี้ใครไม่มีก็ใส่ตัวอื่นที่มี speed สูงๆได้ครับผมเน้นเน้นธาตุไฟสามตัวเป็นหลักนะทีมแรกทีมสองของผม speed ช้าครับอันนี้บอกเลยว่า speed ช้านะครับ win rate อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอนฮีนะครับผมยอนฮีผม speed ประมาณนี้แล้วก็ของก็เป็นเซตฟาร์มนะครับเนี่ย เซตฟาร์มทั่วไปนะครับใส่ cri ถ้าให้ดีในยอนฮีมันเป็นตัว damage เนาะใส่แหวนอำนาจหรือแหวนตายเกิดผมแนะนำอำนาจดีกว่านะครับแหวนอำนาจใช้กับยอนฮีน่าจะดีกว่านะครับจะได้ยิงต่อนะเวลาเราจอง skill ไว้ skill จะได้ไม่หลุดนะครับ ลิงครับผมนะลิงมีตายเกิดนะใส่แหวนซอมบี้ก็ได้หรืออำนาจก็ได้เช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น arena นะครับแหวนทองแลกได้แลกไปเลยนะเดี๋ยวผมก็ ต้องแลกแหวนทองมาเพิ่มอีกนะครับเพราะแหวนทองที่แลกมามันสุ่ม มันอาจจะสุ่มอาจจะออกอำนาจอาจจะออกตายเกิดอาจจะออกอมตะก็ได้ได้อะไรก็ไม่รู้ใส่ไปก่อนนะครับแหวนอำนาจดีกว่าแหวนทั่วๆไปนะครับ ลินนี่ก็ผมใส่เอา damage นะแต่ว่า speed ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ speed สูงจะไปอยู่ที่ยูชินอันนี้คือก็ไม่สูงเท่าไหร่ด้วย ยูชินใส่เป็นบล็อกนะครับแล้วก็วาเนซ่านะวาเนซ่า speed นะครับ เมลคีนะครับเมลคีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ยำ speed เลยนะครับผมจะใส่เป็นแหวนอำนาจนะครับ อืมถ้าใส่เป็นเมลคียำ speed แล้วแหวนอำนาจนะมาคู่กับวานเนซ่านะครับ ใส่เป็นเซตยำ speed เนี่ยแล้วก็ยอนฮีเนี่ยคุณจะเอาไปเล่นในส่วนของกิลสงครามกิลได้บ้านหนึ่งเลยเปิดมานะครับถ้าในกิลนะเปิดมาเนี่ยคุณ skill นี้ไปก่อนเลยเพิ่ม cooldown นะครับแล้วก็ เมลคีนะครับเมลคีเนี่ยอาจจะ stun เพิ่มนะครับ stun ก็พอแล้วแหละแล้วก็ยอนฮีตีหลับนะครับจบเลยหนึ่ง win นะครับถ้า speed ไวพอเนาะสำหรับทีมนี้ผม set skill นะครับเป็นในส่วนของ stun นะครับแล้วก็ช็อตนะแล้วก็ยิงนะครับประมาณนี้ เอหรือผมจะเอาเป็น สับสนดีกว่าอ่ะลองแก้เป็นสับสนดีกว่าสับสนน่าจะมีประโยชน์กว่าเพราะ skill นั้นไม่ค่อยติดนะครับก็ stun ไปก่อนแล้วก็สับสนนะครับ อืมแล้วค่อยยิงเนาะ หรือเรายิงเลยหรือเราสับสนกันดีสับสนกันดีกว่า สับสนเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามมาวืดนะครับเบื่อเบื่อเรา stun ไม่ติดไง <laughs> นะประมาณนี้ดีกว่าเนาะนะครับอันนี้คือทีมที่หนึ่งนะครับทีนี้พอทีมสองเราต้องจัดสามทีมนะครับสามทีมเนี่ยแนะนำว่าจะเป็นทีมถึกนะครับถึกกับเดทเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกว่าทีมถึกก็ดีกว่านะครับ ทีมเดทอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทีมเดทนี่หลังๆเลยนะครับอ่าทีมถึกก็จะประมาณนี้เนาะทีมถึกถ้ามีเพตันก็ใช้เพตันนะครับถ้าไม่มีอาจจะต้องเป็น ยืนเป็นแผนอื่นนะครับถ้าเกิดใครที่มีคาม่าก็ ถ้าใครที่มีคาม่าก็เล่นเป็นหลังหนึ่งนะครับเล่นเป็นหลังหนึ่งแล้วคาม่ายืนหลังนะครับตัวฮิวสองตัวนะครับแล้วก็มีลูดี้เนาะ ตัวฮิวเนี่ยอาจจะเป็นคารินหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของ ลีน่าก็ได้ครับผม นะอันนี้คารินนะครับคารินก็ใส่เป็นเซตเซตต้าเหมือนกันนะครับ นี่ฮะจะได้แบบว่าฮิวให้เพื่อนได้ชุบได้เนาะ ลูดี้ครับผมลูดี้ก็ใส่เป็นเซตต้านนะครับ นี่แล้วก็ป้องกันสองชิ้นแล้วก็บล็อกนะครับแล้วก็มีเอลิเซียตัวนี้ใส่เป็นบล็อกเอ่อขออภัยอลิสนะครับอืมอลิสอลิสผม บวกก่อน <laughs> ยังไม่ได้บวกเลย น่าจะมีการเปลี่ยนของนะนะครับแล้วก็เลยยังไม่ได้บวกอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับอลิสเป็นตัวที่ฮิวดีอยู่นะ ตัวนี้นะครับ stat เลือดหมื่นสามเนาะน้อยไปหน่อยนะเดี๋ยวทำ ซี สี่ ถ้าทำ C สูงได้ถึง ซี หก ได้จะดีมากนะครับส่วนเจฟเนี่ยผมเอามาใส่มันครบทีมเจฟก็เป็นตัวที่มี stun ด้วยนะครับผมเซตประมาณนี้นะฮะ ล้างฮิว stun นะหรือใครจะไม่เอา stun ก็ได้เอาเป็นเพตัน skill นี้ก็ได้ครับผม ก็เรียกว่าเพตันยืนนะ เพตันยืนเบรกนะครับสำหรับทีมนี้เนาะนะครับลองลองสับเปลี่ยนดูเพื่อนๆนะ ถ้ามัน win rate มันต่ำกว่าสามสิบนะต่ำกว่าสามสิบ สี่สิบมันก็เปลี่ยนนะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะโยกตำแหน่งลองดูที่ตัวเรามีแต่ถ้าเกิดทีมนี้นะครับมันผ่านแล้วเนี่ยนะเราก็จะมาทีมเซตที่สี่นะครับเป็นทีมเรียกว่า ทีมรอจบ หกพัน นะครับอันนี้คือ ทีมแรกเหมือนเดิมนะครับทีมสองเหมือนเดิมแล้วก็ทีมสาม ทีมสามเนี่ย อาจจะเอาถือกลับไปไว้ตรงทีมสามก็ได้นะแล้วก็ทีมสี่เป็นทีมผสมนะครับ ทีมผสม ทีมผสมแต่ผมแก้ตัวนี้ก่อน แก้ให้เป็น Attack ครับแล้วหา speed นะเอา speed นะครับ มันใช้เยอะเหมือนกันนะดูดิ <laughs> ใช้ไปใช้มาไม่มีแล้วทุกคน ไม่พอแล้วฮะเออไม่พอก็ต้องบวกแหละเดี๋ยวต้องไปฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะไปฟาร์มหาของไฮด้าเพิ่มมาเสริมนะครับก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็แหวนใส่เป็นแหวนอำนาจนะครับสำหรับเอมิเลียนะก็จะยืนถึกขึ้น ยืนได้นานขึ้นนะครับ แหวนทองมีประโยชน์มากฉะนั้นนะครับ พยายามหาให้ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยสักยี่สิบวงนะทุกคนนะ หลายคนถามว่าไปหาจากไหนแล้วพี่ก็นี่แหละครับ หาจาก เอ่อแลกจาก arena เนาะหรือว่าไปฟาร์มแต่มันก็ฟาร์มยากอยู่นะที่จะให้ตกเนาะ อ่ะเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนป๊าบข้างในครับผมเรียบร้อย นะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมผสมนะซึ่งเดี๋ยวผมเอา น่าจะต้องเอาไอรีนออกสักตัวไหม ไอรีนเท่าไหร่ไอทีนไอรีนห้าสิบเจ็ด เดียวโลนแปดสิบเก้าลาเชลแล้วกันนะเอาลาเชลออกนะลาเชลยี่สิบห้านะครับลาเชลไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น เอลิเซียแทนครับผมนะ เอลิเซียได้อ๋อแล้วก็ทีมเวทผมเพิ่งนึกออกนะใครที่มีคิริเอลนะครับคิริเอลยัดไปแทนตัวอื่นได้ที่ไม่มีนะครับยังไม่มีลิงก็คิริเอลแทนได้ครับผมนะ อ่ะ skill สองร้อยสามสิบเอ็ดเนาะโอ้ยสามร้อย สามร้อยยี่สิบเอ็ดเร็วอยู่นะเนี่ยนะครับอืม อันนี้เพื่อนๆสามารถช็อตนะช็อตแล้วก็ล่างบนได้ครับผม สัตว์เลี้ยงใส่ตามนี้ยังไม่ได้บวกด้วยนะแล้วก็ทีมนี้ทีมนี้เป็นทีมที่ผมเล่น เมื่อรอบที่แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้มันมีในส่วนของตัว ลูดี้เข้ามาแล้วไงเออเราอาจจะเอาลูดี้มาแทนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเผื่อติดเดทนะตัวนี้ก็ถึกอยู่นะครับในส่วนของอากิล่าถ้าใคร ซี สอง นะ เข้าเป้าบล็อกเข้าเป้านะครับหรืออาจจะใส่เป็น เอช พี ก็ได้เข้าเป้าชิ้นเดียวเนาะ ผมเปลี่ยนดีกว่าผมรู้สึกว่าเข้าเป้าเราไม่ได้ลงด่านนะนะครับ เราไม่ได้ลงด่านเราเอาเป็นบล็อกแล้วก็ เอช พี ดีกว่า มันจะได้ยืนถึกขึ้นวันนี้ครับผม พยายามหาเป็นออฟสี่นะ ที่สวยๆนะครับ อันนี้มี เอช พี มี speed ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองบวกดูก่อน
เชื่อใจกันหน่อยเลย
เพื่อนคิดว่าผมจบไหม หกพัน
มาลองดู
ใครคิดว่าจบยกมือขึ้น
คิดไว้อยู่แล้ว
<laughs> ใครคิดว่าจบกดหนึ่งฮะใครคิดว่าไม่จบกดสองครับผม อ่ะนะครับ หกพัน อากิล่านะครับอากิล่าก็เป็นเข้าเป้า เอช พี นะครับแล้วก็บล็อกบล็อกนะครับหรือ แต่ผมว่าเข้าเป้าสักเม็ดแหละแล้วก็แหวนใส่เป็นเดทนะเผื่อติดเดทเนาะ แต่คาม่าผมมันซีซีน้อยไงถ้าคาม่าผมซีสูงก็เอาคาม่ามาใส่แหละนะครับอลิสเนี่ยคือถ้าตอนนั้นผมไม่ไปรีบทำลีน่านะอลิสผมซีสี่ไปแล้วนะ ผมเอาไปแลกมานะครับอลิสมันก็เลย ซี สองนะแต่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรครับอลิสนะครับแล้วก็เพตันเพตันใส่เป็น บล็อกป้องกันนะครับ แล้วก็บล็อกเพตันทำบล็อกร้อยนะเพื่อนๆนะจะได้ถึกหน่อย แต่ถามว่าถึกมากไหมเพตันก็ไม่ถึกมากอยู่ดีนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ชนตรงๆกับทีมคาย ซี หก อ่ะยังไงก็น่าจะยืนไหวอยู่นะครับ เนี่ยก็จะเซตประมาณนี้เนี่ยสี่ทีมนะครับ อันนี้เพื่อนๆแคปไปดูได้นะ speed นะครับ ทีมที่ต้องไวสามทีมแรก speed ต้องไวนะครับ ทีมนี้เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่ม speed เดี๋ยวผมน่าจะต้องแก้ของเพิ่มให้มิลคีให้ speed มันสูงกว่านี้นะ แต่ผมยัง ต้องไปนั่งคัดของนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยลินนะผมอาจจะต้องทำ speed ให้มันสูงกว่านี้ ก็จะเป็น speed สามเอ่อ speed แถวหน้าหมดนะครับ เพิ่ม speed แถวหน้าหมดเลยเนาะนะครับ มันจะได้ไวขึ้นสักเกือบเกือบสักเกือบเกือบสามร้อยอ่ะเออให้มันไวกว่าทีมนี้หรือเท่าทีมเนี้ยเป็นขั้นต่ำนะครับอืมเดี๋ยวต้องไปแก้เพิ่ม เพราะว่าส่วนใหญ่มันใส่หมอเซตหมอผีนะครับ น่าจะไม่ยากมากอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการทำสงครามเบ็ดเสร็จนะครับสี่ทีมเพื่อที่จะเก็บ หกพัน นะแล้วก็รับเพชรนะครับ อันสุดท้ายเลย หกพัน เพชรใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ต้องถามว่าใช่ไหมจำไม่ได้เออนี่ขออภัยนะครับ หกพัน คะแนน สามพัน เพชรเออนะฮะรับเพชรตรงนี้ขั้นสุดท้าย สามพัน เพชร หกพัน คะแนนนะครับทีมประมาณนี้นะครับ เอาสี่ทีมพอสี่ทีมก็จบแล้วฮะสี่ทีมก็ได้ของแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพยายามเช็คทุกวันนะว่า win rate เรานะครับ มันมันได้เท่าไหร่ สมมุติว่า win rate คุณต่ำนะ สมมุติว่า win rate คุณต่ำกว่าสามสิบเนี่ย อาจจะลองดูสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องปรับของหรือปรับทีมนะ ส่วนใครที่ลองแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวผมลองไปตั้ง เอ่อ ตั้งในเพจแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวตั้งโพสไว้ในเพจ เพื่อนๆสามารถทักในเพจหรือไปถามต่อจากคอมเมนต์ที่ผมตั้งโพสไว้ก็ได้นะในเพจนะครับ ว่าพี่ผมมีมอนประมาณนี้ผมจัดทีมนี้ดีไหม ต้องแก้อะไรไหมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมน่าจะพอช่วยเพื่อนๆได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะเห็น ไอ ดี ได้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องติดตามเพจ Blue Channel ไว้ด้วยนะครับบูเอ่อเพจผมชื่อเบส Blue Channel นะครับ ที่เป็นรูปน้องบูอะนะฮะก็ลิงก์อยู่ใน description นะครับ ไปกดติดตามแล้วก็อาจจะ inbox มาสอบถามได้นะครับ inbox เนี่ยผมน่าจะตอบได้ประมาณวันจันทร์นะ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งเอ่อโพสต์ไว้แล้วเพื่อนๆไปคอมเมนต์ใต้รูปนี้แล้วกันนะในเพจนะครับ ว่าทีมนี้จบไหมนะ หกพัน นะครับ หกพัน แรง หกพัน นะครับ หกพัน คะแนนนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วนะครับ มีไอเดียที่ดีกว่านี้นะครับ หรือว่ามีความคิดที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยผมใช้ทีมแบบนี้นะนะครับ ตัวไม่ต้องเยอะมากเลยของเซตประมาณนี้นะครับ ที่จะแบบแชร์เป็นไอเดียแชร์เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเกิดประโยชน์ได้นะนะครับอ่ะจริงๆมันจริงๆอะไรที่มันดีเพื่อนๆก็เอามาแชร์ได้นั่นแหละนะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมากรองอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงนะ เดี๋ยวผมมาช่วยแชร์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม